สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะทุกท่านกันไป ถึงเวลาเราทำหน้าที่เราต่อแล้วครับ เอฟ ซี ขุดกบผักหวานนะครับผม ไปเราขุดกบเล็กก่อนนะครับ เอฟ ซี เราไปเอาน้ำกันกันนะครับสิไป นี่ใส่คุกก่อนนะครับ เอฟ ซี ไปแล้วแล้วเราก็เปิดเอาน้ำนะครับ เอฟ ซี ไป ขุดกบผักหวานนะครับ มาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ออกบอออกบอ ไปขุดกบผักหวานกันนะครับ น้ำเหมือนไม่แรงนะครับ เอฟ ซี เหมือนน้ำห้วยกระซับไม่แรงนะครับ เอฟ ซี นะครับผมขุดกบผักหวานกันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเอาน้ำไปขดแจนู้นก่อนนะครับผมไป นี่นะครับผม อยู่ของโจ้ซ้ายเลยครับ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเข้าผมไปหกกบผักหวานกันครับ เราก็จะมาหด หัวผักบัวนะครับผม ผักบัวแล้วก็ เบี้ยยางพารากันนะครับ เอฟ ซี มาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันนะครับอากาศร้อนๆนะครับผม วันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับวันนี้ไปหาผักหวาน ไม่มีนะครับผม เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับผม เราไปหดกบผักหวานต่อนะครับผม อ้าววันนี้จะได้หดเบี้ยยางบอ เอฟ ซี เหมือนน้ำจะบอออกแท้ เหมือนน้ำเพื่อกระสาจะบอออกแท้เนาะ เราจะได้หดเบี้ยยางคอยบอ เอฟ ซี เนาะ มันใครๆจะหนาวแต่ว่าน้ำนี่ก็เนาะ เอฟ ซี เนาะ เราจะหดเบี้ยยางหดพริก หัวบัวนะครับ เอฟ ซี นะครับผมติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม อยู่บ้านนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปขุด เบี้ยผักหวานกันนะครับ เอฟ ซี ไม่อันอื่นนะครับผมหิวน้ำนะครับผม ขุดกบผักหวานนะครับนี่ เดี๋ยวเขาเลือกกกเล็กนะครับ เอฟ ซี ไป ขุดผักหวานนะครับขุดผักหวานนะครับส่วนใหญ่ก็ใส่พริกนะครับผม นี่นะครับผมเบี้ยผักหวานนะครับผมเหลือสองต้นนะครับ เอฟ ซี ใครมาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันนะครับผมช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับจะช่องโจ้สายเลยนะครับ คุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับผมที่มาติดตามคลิปนี้ เหลือผักหวานสองต้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหดกันนะครับ เอฟ ซี แล้วเราจะไปหด หัวโบนะครับผมหอมนะครับผม ใบยางพาราแล้วก็กบผักหวานนะครับผม วันแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะซ่อนโจ้สายเลยนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูคลิปย้อนหลังโจ้สายเลยนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับคุณ เอฟ ซี ในล่างทุกท่านทุกท่านที่มาอยู่กับซอนโจ้สายเลยครับผม ที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับอย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดคืนนี้กันด้วยนะครับผม ช่วงค่ำๆช่วงดึกๆนะครับ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันเพื่อแนะนำหนึ่งพันไลค์กันนะครับอย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังโจ้สายเลยนะครับผมขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ในล่าง ทุกท่านทุกคนครับที่มาอยู่กับซอนโจ้สายเลยครับ เดี๋ยวเราไปหดผักหวานสองต้นกันนะครับผม เหลือสองต้นกันนะครับผมไป นี่นะครับผมไป แล้วไปหดหัวบัวกันนะครับหัวหอมกันนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ หดหอมหดอะไรแล้วก็ ไปผักกะเพราทำกับข้าวกันนะครับ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เอฟ ซี นะล่ะทุกท่านทุกท่านที่มาอยู่ช่อง โจ้สายเลยอย่าลืม ซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้โจ้สายเลยด้วยนะครับผม มากันนะครับผมกด กดกันต่อนะครับผม เมื่อน้ำจะไม่ออกแฮนนะครับ เอฟ ซี วันนี้นะน้ำไม่เป็นใจนะครับ เอฟ ซี น้ำไม่เป็นใจนะคะ เอฟ ซี วันนี้น้ำเหมือนจะออกค่อยๆนะคะ เอฟ ซี เสื้อปุ๋ยบอ บอเบ๊ะ นี่นะครับผมกด กดผักกดหญ้ากันนะครับ คุณทอมผมขุดยากนะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะ ทุกท่านนะครับที่มาอยู่ เจ้าซ้ายดีนะครับคนที่ติดตามกันนะครับ กด หัวหอมกดหัวบนนะครับกดผักนะครับ เอฟ ซี ติดตามคลิปนี้กันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับที่อยู่ช่องโจ้ ซ้ายลุยนะครับผมลืม เอาไปดูคลิปให้โจ้สายลุยนี่นะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับอย่าลืม เข้าไปดูคลิปยาลาโจ้สายลุยด้วยนะครับ พ่อแม่ด้วยครับคุณ เอฟ ซี นะล่ะ ทุกท่านทุกคนที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุย ลืม ซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ช่องโจ้สายลุยนะครับผมคืนนี้เดี๋ยวโจ้สายลุยจะเข้าไปไลฟ์สดกันนะครับผมอย่าลืม ซื้อ ฮะ กดแล้ว เดี๋ยวกลับเลยเอ็ดดอยอีเว อีเว จะรู้เรื่องเอ็ดดอกรู้จะเอ็ดเอาคลิปอย่าไปซิ่งรู้ ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมจะสั้นโจ้สายลุยนะครับผมขอบคุณครับ